ามาดู อู่ซ่อมรถแลนด์หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์นะครับ อู่ดวงจักรมอเตอร์ อยู่กับหัวหินมานาน พามาดูซีรีส์วัน คันนี้นี่ สุดยอดนะครับ บอกเลยครับ ซีรีส์วันคันนี้เนี่ย ผมเคย เขาเคย ไปจอดโชว์อยู่งาน Land Rover Day ที่สระบุรีนะ ถ้าจำไม่ผิด ผมเคยถ่ายไว้อยู่ มีราคาด้วย ราคาสูงมากเลยคันนี้ครับ ของเขาเดิมๆนั่นเลยนะครับ ดูครับ เครื่องที่เดิมนะครับ อันนี้มาติด power เรียบร้อย ดูครับ สภาพเดิมนะครับ เดิมทุกอย่าง คันนี้นี่หายากนะครับ ซีรีส์วันเนี่ยครับผมอืม ข้างในจะมืดๆหน่อยนะ เดิมหมดนะครับ อืม ข้างหลัง สุดยอดนะครับ ซีรีส์วันนี่ โอ้โห แอร์มีครบนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด ดูหน้าปัด เกียร์ โอ้โห มีแป้นตรงนี้ด้วย เบาะเดิม ล้อก็เดิม นี่นะมาดูด้านหลัง อืม อันนี้เอาไว้ทำอะไร ไม่แน่ใจ อืม มีที่ลากด้วย ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถังน้ำมัน เออ ซีรีส์วันเนี่ยจะ จะ ไอ้แป้นเบรกแป้นคลัตช์นี่จะเหยียบลงไป ดูเครื่องครับ พี่ไก่บอกว่าเครื่องรุ่นนี้นี่หายาก ยากมากๆครับ ซีรีส์วันนะครับ เครื่อง หายากครับ สภาพสวยๆอย่างนี้ อืม สุดยอด เดี๋ยวพาไปดูคันอื่นนะ นี่ดูคันสั้นคันนี้บ้าง อันนี้เป็น ซีรีส์สองมั้ง เครื่องเดิมเหมือนกันครับ คันนี้มาดู เครื่องเดิมเหมือนกัน ช่วงสั้น นี่ อ่า เครื่องเดิมเหมือนกัน อืม นี่ คาบู แป้นเครื่องอยู่นะ อ่า อันนี้ก็ ซีรีส์ ซีรีส์ทูนะ อันเนี้ย นะ หายากนะครับ ช่วงสั้นนี่คนนิยมเยอะเลย อ่ะ มาดูห้าประตูมั่ง ห้าประตูเดิมๆ คันนี้โอ้โหสภาพสุดยอด สวยครับ อือฮึ อืม ข้างในเดิม ด้านหลัง เดิมหมด ถ้าแต่งแล้วก็จะเป็นเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ห้าประตู ซีรีส์สามนะ ห้าประตูเหมือนกันครับ แต่คันนี้จะแต่งขึ้นมามี snorkel มีคิ้ว ยางเปลี่ยนนะครับ มี rack จะสวยขึ้นมาอีก นะ สวยขึ้นมา เปิดได้ไหมปิด คันนี้ก็จะ modify ไปอีก น่าจะแปลงอะไรเยอะเลย เพราะว่าหน้า หน้าปัดนี้ก็ไม่ใช่แล้ว คันนี้สวย ห้าประตู ห้าประตูเดิมๆ สภาพสวย มาแล้วก็ไปอยู่ด้านนู้นครับ เป็น Discovery เออ อาจจะนิ่มขึ้นมาหน่อย หรูหราขึ้นมาอีก นะฮะ แต่ละคัน ไหนๆก็ดูให้หมดมา Land Rover นี่ ดู Land Rover ดูเครื่อง โอ้โห อันนี้ วี แปด นะ ติดทีกระหึ่ม คันนี้นี่ติดทีกระหึ่ม นี่จะใหญ่หน่อยครับ ไม่หน่อยเลยใหญ่เยอะเลย บึ้มอ่ะอันนี้ อ่าครับ อ่ะ ชอบคันไหนก็ ใครชอบรถแลนด์ก็ มาขอคำแนะนำได้ครับ อู่ซ่อมแลนด์หัวหิน เต็มไปหมด ไม่มีที่จอดแล้ว นู่น ลงสั้นคันนู้นอีก เรียบ โอเค ไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ